สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคน ครูชื่อครูสิริรัชนีกร เวียงวลัย สอนวิชาภาษาไทยชั้นประถมศึกษาปีที่ 5 วันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับเรื่องการกรอกแบบรายการ ใบฝากเงินนะคะ เมื่อวานนี้เราเรียนการกรอกแบบรายการใบฝากธนาณัติในประเทศใช่ไหมคะใบฝากธนาณัติในประเทศ แต่วันนี้เราจะเรียนใบฝากเงิน ของธนาคารต่างๆนะคะ ค่ะ นักเรียนเปิดหนังสือพว.ในหน้า 130 กับ 131 นะคะ นักเรียนลองศึกษาในหน้า 131 ใบฝากเงินก่อนนะคะ พิจารณาว่าการกรอกรายการเกี่ยวกับสิ่งใดบ้าง ในหน้า 131 ใบฝากเงินนะคะ สังเกตดูนะคะ อันดับแรกนั่นก็คือบัญชีธนาคารของนักเรียนเป็นบัญชีประเภทใดใช่ไหมคะ อันดับที่ 2 นักเรียนฝากเงินโดยใช้เงินสด ตั๋วแลกเงินหรือเช็คใช่ไหมคะ อันดับที่ 3 นักเรียนเปิดบัญชีที่สาขาใด อันดับที่ 4 นักเรียนไปฝากเงินวันที่เท่าไหร่ เดือนไหน พ.ศ.ไหนนะคะ อันดับที่ 5 ชื่อเจ้าของบัญชีคือใคร อันดับที่ 6 เลขที่บัญชีของนักเรียนคือเลขที่บัญชีใดนะคะ อันดับที่ 7 นักเรียนต้องฝากเงินจำนวนเท่าไหร่ อันดับที่ 8 ให้นักเรียนตรวจสอบความถูกต้องความเรียบร้อยข้อมูลที่นักเรียนกรอกไปนะคะ และลงชื่อผู้ฝากด้วยลายมือที่อ่านได้ง่าย พร้อมหมายเลขโทรศัพท์ที่ติดต่อได้อย่างถูกต้องนะคะ ทีนี้เรามาดูในหน้า 130 ดูเป็นข้อๆไปนะคะ ใบฝากเงิน สมมติเราตอบลงไป เขาต้องการว่านักเรียน ถ้านักเรียนต้องการฝากเงินจำนวน 2,000 บาท กับธนาคารออมสินนะคะ ธนาคารออมสิน ในข้อ 1 คำถาม นั่นก็คือ 2.1 บัญชีของนักเรียนเป็นบัญชีประเภทใด นักเรียนจะตอบประเภทไหนดีคะ ตัวอย่างประเภทเผื่อเรียกนะคะเผื่อเรียกคำว่าเผื่อเรียกเนี่ยนักเรียนก็ต้องนำไปเช็คในหน้า 131 ที่ในใบฝากเงินด้วยนะคะ อันที่2ข้อ 2.2 นักเรียนจะฝากเงินโดยใช้เงินสด ตั๋วแลกเงินหรือเช็ค นักเรียนก็สามารถสมมตินักเรียนเขียนว่าเงินสด นักเรียนก็ไปเช็คตรงคำว่าเงินสดในใบฝากเงินในหน้า 131 เห็นไหมคะ ข้างบนด้านขวาสุด ต่อไปเช็คเครื่องหมายถูกนะคะ ต่อไป 2.3 นักเรียนเปิดบัญชีที่สำนักงานสาขาใด สมมติเราอยู่อำเภอเวียงป่าเป้า แล้วก็สาขาเวียงป่าเป้า ใครอยู่แม่ขจานก็สาขาแม่ขจาน ใครอยู่วังเหนือก็สาขาวังเหนือใช่ไหมคะ เช็คในช่องนั้น ที่ในแบบช่องรายการเขามีให้อ่านนะคะ 2.4 นักเรียนไปฝากเงินวันที่เท่าไหร่ สมมตินักเรียนไปฝากวันนี้วันที่ 18 มกราคม 2565 ใช่ไหมคะ แล้วก็ไปเขียนในหน้า 131 ในใบฝากเงินให้ตรงกันกับในหน้า 130 เข้าใจนะคะ ต่อไป 2.5 ชื่อเจ้าของบัญชีคือใครตัวเราเอง เด็กชายอะไรนะคะ นามสกุลเขียนให้ชัดเจน แล้วก็ไปเขียนในใบฝากเงินให้ตรงกัน ว่าชื่อเจ้าของบัญชีเห็นไหมคะ ด้านข้างบนสุด ด้านซ้ายมือเนี่ยต่อจากสำนักงานสาขานะคะ ชื่อบัญชีเด็กชายเด็กหญิง นามสกุลเขียนให้ชัดเจน ต่อไป 2.6 เลขที่บัญชีของนักเรียนคือเลขที่ใด เราก็เขียนให้ชัดเจน สมมุติเราจำไม่ได้เราก็เขียนไป มีอยู่กี่ตัวค่ะ 2 4 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 หลัก 15 ตัวนะคะ 15 จำนวน 15 ตัวเลขนะคะ ให้นักเรียนเขียนลงไปในแบบรายการใบฝากเงิน เป็นช่องเป็นช่องไป เลขที่บัญชีเห็นไหมคะ ด้านซ้ายสุด ข้างล่างสุดเลยในหน้า 131 เห็นไหมคะ ข้างบนนั่นแหละ ใบฝากเงิน เป็นช่องเป็นช่องไป ต่อไป 2.7 นักเรียนต้องการฝากเงินจำนวนเท่าไหร่ สมมุติต้องการ 2,000 ตามที่คำสั่งเขาบอกข้างบนนะคะ 2,000 บาท เราก็เขียนตัวเลข 2,000 บาทด้านขวาสุด ตัวหนังสืออยู่ด้านซ้ายมือเห็นไหมคะ เงินสด 2,000 บาทถ้วน เราก็เขียนเป็นตัวเลขไทยนะคะ 2,000 บาท หรือตัวอาราบิกก็ได้ 2,000 บาท แต่ตัวหนังสือเราก็ต้องเขียนว่า 2,000 บาทถ้วนนะคะ ในใบฝากเงิน ต่อไป 2.8 เมื่อตรวจสอบข้อมูลเรียบร้อยแล้ว ให้นักเรียนลงชื่อผู้ฝากด้วยลายมือที่อ่านได้ชัดเจน เราก็ลงมือชื่อของเราชื่อผู้ฝาก ไปดูในหน้า 131 เห็นไหมคะ ใบฝากเงินสุดท้ายลายมือชื่อผู้ฝาก เด็กชายอะไรนามสกุลเรียบร้อย พร้อมเบอร์โทรศัพท์สามารถติดต่อได้นะคะ นี่คือรูปร่างหน้าตาของใบฝากเงิน กรอกให้ชัดเจน ถ้าเรากรอกไม่ชัดเจนสมมุติตัวเลข 2,000 บาทเราเขียนแค่ 200 เราไปฝากก็ไม่ได้ใช่ไหมคะ เราก็ จำนวนของเราตั้ง 2,000 แต่เราไปฝากแค่ 200 แล้วก็เป็นยังไงคะ เสียเปรียบใช่ไหม เราก็ไม่ข้อความก็ไม่ถูกต้อง เราจะไปบอกทีหลังก็ไม่ได้แล้ว ดังนั้นก็ต้องตรวจสอบข้อมูลให้ชัดเจนนะคะ อันนี้เป็นรูปร่างหน้าตา ของการฝากเงิน นักเรียนเข้าใจใช่ไหมคะ ทีนี้นักเรียนลองไปฝึก การฝากเงิน ถ้านักเรียนได้ไปธนาคาร กับผู้ปกครองลองขอใบฝากเงิน กับธนาคาร ธนาคารอะไรก็ได้ ออมสิน ไทยพาณิชย์ กรุงไทย ขอใบเข้ามาแล้วลองกรอกตามความเป็นจริงดูนะคะ รูปร่างหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ ค่ะ นี้วันนี้ยังไม่มีการบ้านแต่ฝากไว้ให้มีประสบการณ์จริงของตนเองก็ลองไปดูนะคะ แต่ถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรแล้วก็ลองทำในหน้า 131 นะคะ ถ้าหนูทำเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ตรวจสอบดูความถูกต้องระหว่างหน้า 130 กับ 131 ว่า ตรงกันไหมนะคะ ข้อความข้อมูลอย่างชัดเจนค่ะ แล้วพบกันในวันเปิด ภาคเรียนนะคะ เราจะได้ไปรายงานให้เพื่อนฟัง บางทีจะเรียกไปทีละคนสุ่มตัวอย่างนะคะ ทีละคนออกไปพูดให้เพื่อนฟังว่าฉันเขียนยังไงไปเสนอเพื่อนนั่นแหละหน้าห้องเรียนนะคะ พบกันใหม่สวัสดีค่ะ